สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง <coughs> Reinforcement Tool นะครับ Reinforcement Tool ก็คือคำสั่งนี้นะคำสั่งพวกนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งที่ไว้จัดการมุมมองนั่นเอง นะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดูจากรูปเนี่ย ถ้าเราจะ stretch นะครับ เหล็กตัวนี้นะหดเข้าไปเนี่ยจะทำงานค่อนข้างยากนิดหนึ่ง นะครับ เราจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งที่ช่วยในการ Hide นะฮะ Hide เหล็กต่างๆ เพื่อให้เห็นมุมมองที่ต้องการนั่นเองหลังจากเราใส่เหล็กเข้าไปเยอะๆนะครับ เริ่มต้นนะครับผมจะทำการ Hide V นะครับ Hide V ก็คือ Hide ชิ้นงานที่ต้องการปิด นะครับ ไปกันตรงๆเลยก็คือ Hide ชิ้นที่ต้องการปิด เช่น ผมจะทำการปิดเหล็กปลอกชุดนี้ นะครับ ปิดเหล็กล่างชุดนี้ แล้วก็ปิดเหล็กชุดนี้ นะครับ เพื่ออะไรครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เพื่อทำการ stretch นั่นเองนะครับ เพื่อต้องการ stretch ตัวนี้หดเข้าไป นะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง stretch นะครับ stretch นะstretch มาสัก 2 เซน เข้ามาฝั่งละ 2 เซน นะครับ เพื่อให้เหล็กไม่ชนกัน นะครับ จากนั้นก็กลับไปใช้คำสั่ง Reinforcement Tool เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ทำการ คลิกที่คำสั่ง all -1 แล้วก็โชว์เหล็กทั้งหมด นะครับ โชว์เหล็กทั้งหมด แล้วเราลองกด F4 ดู นะครับ เหล็กก็ยังชนกันไหมก็ยังชนอยู่นิดหน่อย นะที่ระยะงออะไรต่างๆนะแต่ละตรงนี้เราถือว่า ในการประกอบหน้างานจริงอาจจะมีการขยับอะไรนิดหน่อยเพื่อหลีกหลบกันนะครับ แต่ตรงนี้เป็นการสาธิตการใช้คำสั่ง นะครับ <coughs> ส่วนอีกคำสั่งหนึ่งครับที่ผมจะใช้อยู่ก็คือคำสั่ง move นะ move by display นะครับ ผมก็จะทำการ move ในมุมนี้ แต่ก่อนอื่นผมต้องซ่อนเหล็กที่มัน รบกวนการทำงานก่อน ก็เหมือนเดิมครับ ใช้คำสั่ง <coughs> Reinforcement Tool แล้วก็ Hide V นะครับ ผมจะ move เหล็ก นะครับ จะซ่อนเหล็ก ล่างตัวนี้ ออกไปก่อนนะครับ ให้เหลือแต่เหล็กบน นะครับ ในช่องของคานรูปตัว L จากนั้น escape ออกไปใช้คำสั่ง move by display ก็คือเหล็กตัวนี้ นะครับ ขยับมาด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเห็นภาพของเหล็กที่มัน เข้าในตำแหน่งที่ต้องการ นะครับ อันนี้คือเป็นการจัดของ Move Display เป็นหลักนะครับ เป็นการจัดของ Display ไม่ได้เป็นการจัดใน โมเดล นะครับ ไม่ได้เป็นการจัดในโมเดล นะครับ หมายความว่าโมเดลมันอาจจะมีชนกันบ้างนะครับ เหล็กอาจจะมีชนกันบ้าง ดังนี้นะครับ แต่ในโมเดลเราอาจจะเขียนให้มันถูกต้องนะครับ เพื่อง่ายต่อการสื่อสารนั่นเองนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นการ move จริงๆนะครับเป็นเพียงแต่การ move เพื่อทำ drawing เป็นหลักนะครับ เพื่อทำ drawing เป็นหลัก จากนั้นถ้าต้องการให้เหล็กที่ซ่อนทั้งหมดเนี่ยกลับมาก็เหมือนเดิมครับ ไปที่คำสั่ง Reinforcement Tool เลือกคำสั่ง show all hidden reinforcement แล้วก็กดออกมานะเหล็กทั้งหมดก็จะออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคการทำงานเบื้องต้นเกี่ยวกับคำสั่ง Reinforcement Tool นะครับผม ขอบคุณครับ